ครับกราบสวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ คลิปนี้พบกับผมนัทช่องสัพเพเหระอีกเช่นเคยนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับผมจะมีเทคนิคความรู้ บางท่านก็อาจจะรู้แล้วนะครับ อา อาจจะมีหลายท่านที่ยังไม่ทราบนะครับสำหรับ เอฟ ซี ท่านใดนะครับที่ ถ่ายถ่ายน้ำหม้อน้ำนะครับผม ถ่ายน้ำหม้อน้ำนะครับ เปิด ตัวก้นแท้ง ออกไปเรียบร้อยแล้วครับ เวลาเพื่อนๆ เอฟ ซี เติมนะครับผมเติมน้ำยาหล่อเย็นหรือน้ำเปล่าอะไรก็แล้วแต่นะเข้าไปนะครับผม ให้เพื่อนๆ เอฟ ซี นะครับทำการหาขวดนะครับ ตัดนะครับผมและให้เข้ากับปากฝาหม้อน้ำนะครับผม แล้วก็เติมน้ำหรือน้ำยาหล่อเย็นเข้าไปนะครับ อันนี้คือเป็นการไล่อากาศนะครับผม ไล่อากาศนะครับให้ทำแบบนี้นะครับผม อันนี้คือถือว่าสมบูรณ์นะครับสมบูรณ์ที่สุดแล้ว สำหรับท่านใดที่จะเปลี่ยนถ่ายน้ำนะครับรถของเราทุกท่านก็รักทุกคนนะครับผมผมมีเคล็ดลับ วิธีนะครับที่ว่า วิธีการดูแลรักษารถแบบ ง่ายๆนะครับเอามาฝากเพื่อนๆ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับผม อ่าอันนี้ในกรณีตัวอย่างของอ่า ที่ท่านที่เติมน้ำยานะครับก็เราสามารถเช็คได้นะครับผมว่า รถคันนี้ เครื่องดีไหมนะครับ ก็สามารถเช็คได้อีกนะครับว่ามีฟองอากาศขึ้นไหมหรือว่าน้ำ อ่าประเก็นฝาสูบคุณอ่าอะไรนะเขาเรียกอะไรนะ สภาพของประเก็นฝาสูบของเราเนี่ย เป็นแบบไหนดีเกิดมีอากาศแทรกเข้าไปรั่วไหมอะไรไหมอ่า จะวัดได้จากตรงนี้เลยนะครับผมอ่าประมาณนี้เลยนะครับผม อย่างคันนี้นะครับสมบูรณ์นะครับผมถือว่าสมบูรณ์นะครับผมไม่มีฟองไม่มีไม่มีฟองอากาศได้เลยสามารถเช็คเข้าไปอย่างนี้ได้นะครับผม อันนี้ถือว่าเครื่องสมบูรณ์นะครับ อ่าโอเคเดี๋ยวมาดูอีกคันหนึ่งนะครับผม อ่าอันนี้ตัวอย่างในกรณีนะครับ เอฟ ซี ใช้น้ำก็ได้นะครับผม อ่าเทออกไป ให้เหลือสัก ครึ่งขวดนะครับผม นี่นะครับผมแล้วทำการคว่ำเลยนะครับผม คว่ำเลยปุ๊บ นี่นะฮะคว่ำเสร็จปุ๊บนะครับผมไปสตาร์ทนะครับ สตาร์ทรถ อ่าสตาร์ทรถนะครับผม นี่นะฮะ นี่ก็เป็นการเช็คได้อีกแบบหนึ่งครับคันนี้ก็ถือว่าโอเคนะ สภาพถือว่าโอเคอยู่นะครับน้ำนิ่งๆนะฮะ ถือว่าโอเคอยู่นะครับผม อ่า เราสามารถเช็คสภาพได้เบื้องต้นนะครับจะได้รู้ว่าสามารถขับทางไกลได้ไหมรถคันนี้อะไรประมาณนี้นะฮะ ก็ฝากไว้นะครับสำหรับ คลิปนี้นะครับให้เป็นความรู้ของอ่า เพื่อนๆ เอฟ ซี นะครับผม ถ้าติดเครื่องแล้วมันแบบ มีแบบฟองขึ้นมาปุ๊บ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 อย่างเงี้ยแสดงว่ารถคันนี้มีปัญหาเรื่องมะเก็นฝาสูบนะครับผม โอเคอันนี้เป็นตัวอย่างนะครับผมคันนู้นก็คือ เติมน้ำเปล่า คันนี้น้ำยานะครับผมน้ำยาหล่อเย็นนะ อ่าเราจะติดไว้ประมาณ สิบถึงสิบห้านาทีนะครับผมประมาณนั้น ไม่ใช่ว่าติดทั้งวันนะครับผมประมาณสิบถึงสิบห้านาทีก็โอเคแล้ว นะครับผม ประมาณนี้นะครับผม ท่านใดที่ชื่นชอบคลิปนี้นะครับถือว่าให้ความรู้ครับก็สามารถ กดไลค์กดแชร์นะครับเป็น วิทยาทานเป็นความรู้ให้กับเพื่อนๆ เอฟ ซี หลายท่านนะครับที่จะถ่ายน้ำหม้อน้ำเองนะครับผม เปิดก้นแท้งจริงๆแล้วถ่ายง่ายนะถ้าน้ำหม้อน้ำเนี่ยเปิด ก้นอ่างหม้อน้ำเสร็จปุ๊บ แล้วเราก็ ถ่ายเดน้ำออกให้หมดนะครับแล้วก็เอาสายยาง ใส่ที่ตรงที่จุกเติมหม้อน้ำแล้วก็ไล่ บางท่านนี่ไม่เคยถ่ายเลยนะครับผมน้ำหม้อน้ำนี่จะแบบแดงแป๊ดเลย นะครับผม ก็ไล่ สามารถติดเครื่องแล้วก็เปิดน้ำเบาๆนะครับเอาเอาน้ำสายยางแหย่เข้าไปตรงจุดนี้นะครับผมแล้วก็เปิดน้ำเบาๆแล้วก็ติดเครื่องเปิดก้นแท้งไว้ก็ไล่ ให้น้ำมันวนไล่ออกมาสิ่งสกปรกคราบสนิมคราบตะกังออกมาให้หมดก่อนนะครับคิดว่าพอดูที่น้ำก้นแท้งพอลงมาแล้วมันรู้สึกว่ามันใสนะครับผม ก็ปิดดับเครื่องแล้วก็ ปิดจุกก้นแท้ง หม้อน้ำนะครับแล้วก็ เติมน้ำได้เลยนะครับผมหลังจากเติมนะครับผมเติมเสร็จปุ๊บพอมันเต็มเต็มปากปุ๊บนะให้เพื่อนๆหาขวดอย่างเงี้ยนะครับผมตัด นะครับแล้วก็เติมน้ำลงไปนะครับคือการไล่อากาศนั่นเองนะครับผมคือการไล่อากาศนะครับ โอเคนะประมาณนี้นะครับผม ทำประมาณ สิบถึงสิบห้า นาทีนะครับก็ฝากไว้นะสำหรับท่านใดที่ชอบชื่นชอบคลิปนี้ก็ ฝากกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ นะครับเป็นกำลังใจให้ช่องของผมด้วยนะครับคลิปนี้ลาไปก่อนนะครับคลิปต่อไปเรามาเจอกันใหม่ครับสวัสดีครับ